สวัสดีครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้ผมต้องตั้งประเด็นขึ้นมาพูดหน่อยหนึ่ง นะฮะ ว่า คำพูดที่ผมต้องบัญญัติขึ้นมาแล้ว ว่า หลายคนนี่ครับหลายกลุ่ม ตั้งตัวเก่งกว่าศาล พอผมเห็นหลายคนครับพูดถึงเรื่องที่ มีการวิ่งเต้นมีการ ที่จะให้ปปช.นี่ฮะ ระงับการสอบ ระงับเรื่อง ผมก็ต้องถามไปหลายๆคนละครับหลายๆคนที่ถามปปช.ที่ไปกรุเรื่อง ให้กับปปช.นะฮะ มันเหมือนบอกว่าถ้าไม่ตัดสินเหมือนที่กูคิด ไม่ตัดสินเหมือน อย่างที่กูหวัง มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน ไม่คำนึงถึงหลักฐาน หรือเนื้อหาสาระอะไรทั้งสิ้นครับ คำนึงอยู่อย่างเดียวมันต้องถูกใจกู มันต้องตัดสินอย่างที่กูว่า มันต้องตัดสินอย่างที่กูคิดไว้ มันเป็นอย่างนั้นครับ คือผมเองนี่ครับ สมัยนี้ หรือสมัยก่อนก็ไม่ต่างกันละครับ สมัยผมที่ ไป ร้องขอไปถามปปช.เรื่องปรส.จะหมดอายุความ แต่ก่อนอย่าลืมว่าเขาไม่มีกำหนด นะครับ ทุกวันนี้ เขามีออกกฎออกเกณฑ์บอกว่าไม่ให้เกิน2 ปีครับ ในการตัดสินในการที่จะ พิจารณาต่างๆครับ ซึ่งปปช.เองนี่ครับ มันก็เหมือนศาล ต้องบอกเหมือนศาลครับ เหมือนศาลคือสามารถลงมติตัดสินได้เลย นะครับ การจะตัดสินใครสักคนหนึ่ง การจะลงโทษใครสักคนหนึ่งนี่ครับ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ ถ้าคุณเอาคนบริสุทธิ์เข้าคุก เอามลทินไปแปะไว้ที่เขานี่ครับ มันเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับ แต่บังเอิญมีพวกกลุ่มหนึ่งครับ ที่ผมบอกว่าตั้งตัวเป็น ผู้เชี่ยวชาญ เป็นอัยการเป็นศาล เป็นผู้ตัดสิน เป็นผู้ฟ้องสังคมอยู่ฝ่ายเดียว บ้านเมืองก็เลยเกิดปัญหาครับ ตอนนั้นผมไปถามปปช.นะครับ เรื่องอายุความปรส.ขายหนี้บรส.ใครผิดใครถูกกับเหลืออยู่20 วัน ผมไปตั้งเวทีอยู่หน้าปปช.ผมก็ได้เข้าไปสอบถามครับ สุดท้ายก็มีการตอบจากคณะกรรมการของปปช.ให้เราได้รับทราบ และก็มีการตัดสินมาครับ องค์กรต่างๆ ที่ปปช.ตัดสินมาแล้วครับ เราก็ได้แต่โอดครวญ แต่ก่อนเราก็กล่าวหาว่าพันตำรวจโททักษิณ แต่ก่อนนี้ครับปรส.นี่ครับ บุคลากรคนของพรรคประชาธิปัตย์นี่ครับ ที่เขาร้องเนี่ยเต็มต้องบอกเต็มหน้ากระดาษเลยครับ และก็มีอำนาจ เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่ ครองประเทศว่าไงนะบริหารประเทศ หลังจากตัดสินแล้วครับ เราก็จบนะไม่ใช่ไม่จบครับ เพราะว่าเป็นอำนาจของปปช.ที่เขาตัดสินแล้วครับ แต่มายุคนี้ครับ ที่ผมพูดในคลิปที่แล้วว่า พยายามที่จะหยิบประเด็นนั้นประเด็นนี้ เอามาพูด แล้วคิดว่าตัวเองหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วมันถูก ต้องเอามาทำ ตามใจตัวเองนี่ครับ แต่หลักการวิธีการ หรือข้อของกฎหมายกูไม่สนแหละกูคิดว่าตัวนี้ มันใช่ ตัวนี้มันถูก ก็เอามาว่ากันครับ ไม่ได้ไปว่าในบ้านตัวเองด้วยนะ ไม่ได้ว่าในหลักการครับหน้า ว่าต่อหน้าสื่อ และไม่อธิบายความให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า กติกาหรือกฎเกณฑ์ต่างๆมันมีไว้อย่างไง มันสามารถรื้อฟื้นมันสามารถเอามาพูดได้ไหม มันสามารถทำใหม่ได้ไหม คดีนี้1 2 3นี่ครับมันสามารถ รื้อมาทำได้ไหมครับ มันกลายเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ต่อหน้าสื่อเป็นคนถูก เพราะว่าหยิบประเด็นมาพูดให้พี่น้องประชาชนฟังอยู่ข้างเดียว หน่วยงานรัฐไม่ต้องสน ผู้ถือกฎหมายไว้อย่างตำรวจไม่ต้องพูดถึง การตัดสินของ ศาลสถิตยุติธรรม ไม่ต้องว่ากันเอาความคิดของมันเนี่ยเป็นใหญ่เป็นหลักไว้ก่อนครับ สุดท้ายเป็นไงครับ บ้านเมืองก็สับสนครับ พี่น้องประชาชนก็บอกว่ามันเรื่องนี้มันเป็นแบบนี้เหรอ มันเป็นเรื่องจริงเหรอ กับไอ้คนเนี้ย นายดำนายแดงที่ออกมาพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงเหรอ ทำไมหน่วยงานรัฐไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ครับ คือไม่ได้พูดถึงเขาเลยว่าเขาทำอะไรไปบ้างดำเนินการไปถึงไหนคดีมันถึงไหนแล้วครับ คือตัวเองจะเอามาจะขุดมาครับ ขุดมาจากป่าจากดอนจากดินจากโคลนก็ไม่รู้นะครับ เอามาด่าเอามาว่าเขาครับ สุดท้ายครับบ้านเมืองก็สับสนบ้านเมืองวุ่นวาย เข้าใจผิดหน่วยงานรัฐ เห็นไหมฮะ เช่นเดียวกับปปช.ปปช.ออกรูปนี้มา เขาพิจารณาครับ ก็มีนายหมูนายหมา ออกข่าว ว่ามีคนวิ่งเต้น นะครับ ที่ปปช.ไม่ให้สอบเรื่องนั้นสอบเรื่องนี้ มันเป็นแบบนี้มาตลอดครับ ก็พยายามที่จะบีบพยายามที่จะคั้น พยายามที่จะตีกรอบ ให้ปปช.มาคิดอย่างตัวเองพูด ให้ปปช.มาคิดอย่างที่ตัวเองหวัง เพื่อจะได้ตัดสิน ก็สร้างมโนให้กับสังคมสร้างมโนให้กับประชาชน ว่าโอ้โหครับไอ้คนนี้มาพูดเนี่ยสงสัยไอ้คนนี้มันชั่วมันเลวเต็มที่แล้วปปช.รอฟันหัวฟันคอมันอยู่อย่างเดียวแล้ว มันเป็นอย่างนั้นครับ ไม่ต้องผุดต้องเกิดแล้วครับ เวียนว่ายตายเกิดอยู่โลกโซเชียลนี่ครับแต่ กลายเป็นโซเชียลตัดสินสังคมแล้วตอนนี้ ก็ไม่ได้ห้ามหรอกครับ แต่ไม่พูดก็ไม่ได้อีก เพราะอะไร เพราะไม่พูดสังคมก็ยิ่งสับสนครับ เห็นไหมฮะ ตั้งตัวเป็นผู้รู้ รู้ทุกเรื่อง แต่ไม่รู้อย่างเดียวคือเรื่องของตัวเองครับ ว่าทำอะไรไปบ้าง ทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติหรือเปล่าครับ ทำความถูกต้องให้กับสังคมหรือเปล่าครับ ไม่รู้ครับ กูจะเอามันอย่างเดียวกูจะพูดอย่างเดียว เห็นไหมฮะ คนที่อยู่ในหน่วยงานราชการ คนที่อยู่ในตำแหน่ง เขาก็ไม่ค่อยพูดครับ ที่เขาเอามาพูดมาจาก็ไอ้พวกที่ เกษียณไปแล้ว ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วครับ เอามาพูดครับ พูดผิดก็มีนะ พูดถูกก็มีนะ ไม่ใช่ถูกทุกเรื่องนะ บางคน ก็พูดถึง อดีตของตัวเอง ยิ่งใหญ่ ตรงฉิน บารมีเหลือหลาย นี่ มาแล้ว เขาพูดเรื่องไหนเรื่องไหนก็โปรไฟล์ตัวเองมาแล้วมาก่อนแล้วครับ ตัวเองได้เป็นอย่างนั้นตัวเองได้เป็นอย่างนี้ปฏิบัติการอย่างนั้นอย่างนี้มาครับ นะฮะ กว่าจะเข้าประเด็นได้เนี่ยครับ เขาบิดหนีกันแล้วเขากดหนีกันแล้ว นั่นหมายความว่า เขาตั้งตัวเป็นสรณะไง ตั้งตัวเป็นผู้รู้ เป็นกูรู รู้ไปทุกเรื่อง ถ้าใครไม่ฟัง ถ้าใครไม่เชื่อ ก็หาว่าเขาเลวเขาชั่ว เป็นงั้นครับ เนี่ยสังคมเราเป็นแบบนี้ครับ ปล่อยไว้นานเนี่ยบ้านเมืองพังไม่พังนี่ครับ พังครับ บ้านเมืองจะพังเพราะปากนี่แหละ ปากก็พวกนี้แหละครับ พยายามที่จะกระแนะกระแหนพยายามที่จะ นะด้อยค่าคนอื่นครับ ผมก็เป็นสื่อเล็กๆกับ ต้องแคะต้องเกาต้องติต้องติงกันมั่งครับพวกนี้ครับ ไม่รู้เขาได้อะไรเหมือนกันนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ไปออกรายการทีวี นะ หรือทีวีช่องต่างๆที่เลือกข้าง นะฮะ ผมเอ่ยเลยนะเหมือน PPTV นี่ครับ เหมือน <coughs> ประชาธิปัตย์ไกลๆอ่ะสมัยก่อนนะ หรือเขาจะตั้งพรรคใหม่ไม่รู้ครับร่วมกับพรรค ไม่ว่าจะเป็นอภิสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเทพไทยเสนพงศ์ ไม่ว่าจะสุพรพรหมพันธ์เนี่ยครับมันก็น่าจะรวมกันได้นะ มีทีวีอย่าง PPTV เนี่ยก็มาสนับสนุนเนี่ยครับ มันน่าจะไปได้นะ ผมว่าน่าตั้งพรรคเหมือนกันนะ พรรค PPTV ก็ได้ นะครับ เก่งกว่าพรรคประชาชนเนี่ยครับเป็นฝ่ายค้าน นะฮะ เป็นฝ่ายโจมตีรัฐบาลอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับ สื่อด้านเดียวเขาบอกสื่อด้านเดียว นะฮะ มาตรฐานมากครับ ตรงเป็นไม้บรรทัดกับ สื่อ PPTV เนี่ยครับ ตรงในทางตัวเองนะ ในความคิดตัวเองนะครับ นะฮะ คือทำอย่างนี้ก็ทำครับ ทำสื่อ แปลกนะ ออกมาชงกันโอ้โหครับนะพิธีกรผู้ดำเนินรายการครับ เป็นคนโยนบอลให้เตะ นะครับ ไม่มีความเป็นกลางอยู่ในสื่อเลยครับ เนี่ย ระยำได้ใจอ่ะต้องบอกระยำได้ใจนะครับการทำงานครับ ไม่มีศักดิ์ศรี ไม่มีจรรยาบรรณของความเป็นสื่อเลยครับ นะ เอาใจในทุนอย่างเดียว นั่นหมายความว่าไงครับ นั่นหมายความว่า อนาคตต่อไปครับ เราต้องระวังสื่อพวกนี้ครับ รัฐบาลไปแตะมากๆก็ไม่ได้ก็ไปห้ามก็ไม่ได้ เนี่ย ลักษณะนี้คือรัฐบาลไม่ได้ไปยุ่งเลยครับ ต้องบอกไม่ได้ยุ่งเลยครับ ถ้ารัฐบาลยุ่งก็คงไม่ได้พูดขนาดนี้ครับ นั่นหมายความว่ารัฐบาลปล่อยอิสระเสรีทุกเรื่องครับ ทุกเรื่อง สำหรับสื่อฮะเลยได้ใจไง เลยลืมไปว่าตัวเองเป็นสื่อ นะฮะ ไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นเสือ นะครับเสือเขาไว้ปูนอนปูนั่งครับ นี่ตั้งตัวเป็นสื่อแต่กลายเป็นเสือเขาไว้เหยียบ นะฮะ มันถึงได้บอกสังคมว่าโอ้พวกนี้มันเป็นแบบนี้นี่เองครับ เวลานี้ปากดีครับ เวลามีอำนาจมีกระบอกปืนมาจ่อปากในก็เงียบ นะฮะ ฉะนั้นแล้วครับ ที่ผมบอกว่าตั้งตัวเป็นศาลซะเองครับ ถ้าศาลตัดสินไม่ได้ตามใจตัวเองก็บอกศาลมีนอกมีใน หน่วยงานกลางต่างๆนะครับองค์กรกลางต่างๆมีคนมาวิ่งเต้นมีคนเอาเงินมายัด นะฮะ ผมถามสมัยก่อนนี่ครับปปช.เองกกต.เองนะฮะ อย่างสมัยประวิตรจันทร์โอชา อย่างนาฬิกาเพื่อน แหวนแม่อย่างเงี้ยครับปปช.ตัดสินมาแล้วครับค้านสายตาอย่างนั้น ประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ เอาเงินไปอุดหรือเปล่าไปวิ่งเต้นหรือเปล่าครับ นี่ผมเปรียบเทียบนะครับผมไม่ได้หมายว่าประวิตรวงษ์สุวรรณเอาเงินไป ซื้อปปช.นะครับ ไปให้ปปช.นะครับ ผมพูดถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเห็นต่างอ่ะ แต่พี่น้องประชาชนก็อยู่ได้ครับ แต่มาเรื่องนี้ครับ ชั้น 14 นี่ครับ โอ้ย จะเป็นจะตายครับ นะฮะ อย่างศิโรตม์เองพูดทุกวัน วันไหนไม่ได้พูดนี่ก็สงสัยกินข้าวไม่อิ่มนะครับ กินน้ำก็เค็ม กินน้ำก็จืดไปหรือเปล่าไม่รู้ครับ นะครับ ออกมาพูดทุกวี่ทุกวัน เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ว่า <coughs> อนาคตบรรยากาศต่างๆ เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็เป็นแค่สื่อเล็กๆ ครับ สื่อสารให้พี่น้องได้รับทราบ สื่อสารให้พี่น้องได้รับรู้เท่านั้นแหละครับ ก็ฝากไว้ครับ การตั้งตัวเป็นศาลซะเองนี่ครับ มันก็ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าคุณตั้งตัวเป็นศาลแล้วบ้านเมืองไม่วุ่นวายที่ไหนล่ะครับ เพราะว่าคุณชักนำสังคม คุณสื่อสังคมให้ไปในทางที่คุณคิดครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ